สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ทั้งช่องเสี่ยบี้ครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งป๋าอำนาจครับ มาเฝ้ายายหนุ่ยอีกแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งป๋าอำนาจเฝ้ายายหนุ่ยอีกแล้ว ครับ สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ฝากช่องตัวเองหน่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องอีหลานั่นด้วยค่ะ ยกประภาดาลำเพลินOFFICIAL ค่ะ
ครับ เพิ่นน่ะ น้องยก มาเบิ่งป๋าครับทั้งพี่ครับ ป๋าเพิ่นมาเฝ้าแม่นุ่ยครับ พ่อแหลมบ่อยู่เพิ่นเลยมาเฝ้า พ่อแหลมพุ่นอยู่เวทีมวยพุ่น ได้ข่าวว่า
ไปเลยมาไปเลย
เอ๊ะ อยู่เวทีมวยพุ่นน่ะ
ไปบั้งไฟเลยเนาะ ไปก็ได้แล้ว
บ่ ไปพุ่นเวทีมวย มื้อแลงเพิ่นกลับมาก็เข้าเวทีมวยอีกคือเก่า สิไปยำลาวอยู่มื้อแลงนี่ แก้แค้นลาวคืน
มันสิเป็นรสชาติจังได๋
เพราะว่าได้ข่าวอยู่ว่ามีมวยเด็ด บวกกับป๋าอำนาจนำ สิไปแก้มือป๋าอำนาจจักสองคู่
เตรียมไว้โลด เตรียมไว้โลด
ให้มันฮู้แหน่ว่าไผเป็นไผ
เขาบอกว่ามีไอ้คู่พิเศษหยุดโลก
คู่หยุดโลกและคู่เอกเนี่ย คู่เอกเนี่ยสุดยอด สืบข่าวมาแล้ว
คำมอด
สิให้ป๋าอำนาจเนี่ยจับก่อนเลย
มันสิเละ ไอ้พวกนี้เปียก่อนตัว
พ่อแหลม ฝากถึงพ่อแหลมเด้อคลิปนี้เด้อ ป๋าอำนาจมาเฝ้าเมียเจ้า เจ้าอยากไปอยู่คัก เออ ผู้บ่าวมีเบิ่งแหน่ ผู้บ่าวแต่ละคนมาเฝ้าแม่นุ่ย เบิ่งนี่ เนี่ย อันนี้ก็อีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
เออ ลูกน้องป๋าอำนาจ มือขวาป๋าอำนาจอันนี้ มือขวาใหม่
พี่เดินมาสามหรือสี่รอบเนี่ย
อันนี้ก็มือซ้ายป๋าอำนาจมาเฝ้ายายนุ่ย
ธรรมดา
กลัวแกตกมันไม่เอานะ
เออ แม่นบ่ยายนุ่ย อีหลีติ เจ้าสิตกมันอีหลีติ คุณแม่
ตกมันนี่ซิดบ่เลือกเด้อ
เออ ซิดบ่เลือก เพราะว่าป๋าบ่อยู่
มันปลาดุกบ่มีน้ำเลย
เออ
ไก่เกือบติดคอกระดูก
เออ มื้ออื่นบ่ไก่เฮ็ดอันนั้นให้กินแหน่ สิซื้อมาให้ดอก สันคอแหม เด้อ โอเคบ่นี่
ซื้อเตามานำ ซื้อเตามานำ เขามีแนวย่าง
เตามัน 590 บาท ยื่นเบิ่งอยู่มื้อนั้น ว่าสิซื้อบ่ซื้อเลย เอาไว้ก่อน
เตาถ่านธรรมดา
ไม่ใช่
เตาก็ได้หนู
เตานั่นไง
แดงเลย นี่เตาก็ได้
ซื้อได้เตา เตาพัด เตาไฟฟ้า อันนั้นก่อน
เตาไฟฟ้านั่นล่ะ เอิ้นเตาไฟฟ้านั่นล่ะ
ใช่ เอาเตาไฟฟ้าไม่เอา
เตาถ่านเนี่ย
เตาถ่านนี่ย่าง
เอาเตาถ่านจีนี่ เตาถ่านลงทุนน้อยเด้ เตาถ่าน 50 บาทไหม สองเตา สองหม้อก็ 100 ไหม แล้วก็เอาเก็บไว้ในรถไฟเด้อ
โอเค ได้ ได้ ได้
เออ โอเค ถ้าเตาถ่านสิแวะซื้อให้
ไม่ได้แถม
อันนั้นมันแตกแล้ว ถ้าเป็นอิฐเลย
มันบอก เอา
เอาถัง เอาเป็นถัง
เอาเป็นในถังที่นั่นเห็นไหม ถังแก๊สได้ไหม
อ๋อ เออ เออ
เป็นก็เป็นตะแกรงสี่เหลี่ยม
อันนั้นก็ 200 กว่าบาทไปได้ป๋า หม้อละอีก
ทุกอย่างมีการลงทุน
โอ้ ให้เฮาลงทุนอีกแล้ว
ลงทุน
เอา มื้ออื่น มื้ออื่นครับ ถามมาเบิ่งเมนูครัวหลังฮ้านป๋าอำนาจครับ
ไก่มันเดือดหลาย
แล้วก็เขาคั่วมันจะเป็นรอยได้พวกนี้
เออ
ต้มทั้งทอดทั้งนั่น มันนี่มันขาดแต่ย่างนะ
กินไก่หลายก็เป็นสร้างครับ นี่ครับ
ทำไงเนี่ยก็ต้องกินปะ
เป็นสร้างเด้อ เฮ้ย ผู้บ่าวมาเฝ้าครัวครับ มาเฝ้ายายหนุ่ย
ธรรมดา กำลังตกมันต้องดูให้ดี เดี๋ยววิ่งหนี
เอามาโลดพัก
เดี๋ยวป้าป๋ามาไม่เห็นเมียร้องไห้ร้องห่มอีกยุ่งอยู่เมียตกมัน
เอา อันนี้ยังนี่
ตำเจียวกับหนึ่งปลา
ตำแจวครับปาอำนาจครับครัวหลังฮ้านอีกแล้วตำแจว
หนึ่งปลา
เออหนึ่งป้าแซ่บได้หนึ่งป้าไหม
ได้กินปะล่ะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
อะไรแย่ง
เราสิอ้อมบ่หอยเอาของเราถิ่มเด้อ
ไอ้
โอ้
ซิมต้มใส่ขอดปะ
ฮะ
ต้มใส่ขอด
ให้มันไปซื้อเนื้อมันมายังอ่ะ
บ่ข่อยมีต้มมาแล้วสิให้เจ้าซิมยันเจ้าเป็น เบาหวานขึ้นข่อยสิเอามาแบ่งให้เจ้าซิมมันก่อน
อยู่ไหนไปเอามา
ให้เรากินข้าวก่อน
ของตำรวจใช่ไหม
เบาหวานเราสิขึ้นครับ เรามัวแต่เฮ็ดกับข้าวอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้เราซิมก่อน แบ่งคนละครึ่ง อ่ะ สิว่าต้มใส่ขอดแบ่งเราก่อน
แม่เปียกกินข้าวเปียก
มึงดู
แม่มิตาอาหารบ้านเฮาดิแม่
ต้มใจกอดเกลือ เกลือหมูเหรอ
โอ้ยเจ้าบ่ฮู้ดอก เอาแบ่งเอาครึ่งหนึ่ง
ของลุงหนวดเหรอ
ใช่รู้ได้ไง คุณรู้ได้ไงเนี่ย
หน้าเทคนิค
รู้ได้ไง
หน้าเทคนิครัตนบุรี
เอา
เคยไปกินมาแล้ว
อร่อยไหมใครล่ะไปพาไปกิน
ไม่รู้อ่ะ
นะ
ไปกับซุปเปอร์ลีตอนนั้น
โอ้แต่ก่อนสมัยยัง
แมน
ละอ่อนใช่ไหม
แมน
แซ่บไหม
ผู้ใหญ่บ้านมาด้วยป่ะตอนนั้น
ไม่ลูกผู้ใหญ่บ้านต้องมา
เออ
หมามี
อร่อยอร่อย ร้านป๋าลุงหนวด อยู่หน้าเทคนิคสุรินทร์
ครับ
ของแท้
ของแท้ครับ
พูดเทคนิคสุรินทร์ว่าเทคนิค
รัตนะ
รัตนบุรี
นี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดมาให้ก็เลยเอามาสู่ พี่สู่น้องตัว แบ่งแม่แบ่ง
แห้งเลยนะฮะร้อนหิงแห้งเลยนะ
ว่าหยังก็
ซื้อน้ำมาฝาก
โอ้ลูกสาม ลูกสาวหลาพ่อใหญ่แหลมครับ
ข่อยกินมันแล้วหีข่อยแซ่บสวด
โอ้ยหาขวบเงย
แดงมั้งเนี่ย
ตายตายตาย
แดงแดง
ตายตาย
มันสมไม่ได้ชิบโอ้โห
ตายตายตายกลุ่มตายกลุ่ม
โอ้เซเบ้
ฮะ เฮ้ย เมื่อคืนสูบ่เห็น เขาแล่นกันจนว่าซั่น แล่นไม้
เห็น ข่อยเห็น
แล่นแตกสวดๆ รถ
ที่นึงเข้าไปในป่า
แล่นแตกสวดๆ บัดนี้รถอ้ายจอดอยู่ทางมีตก
ที่นึง
อาคารไหม
แม่เข้าไปในป่า
แล่นพามาทางเวทีแล่นบุกมา
ว่า
รถมีรถปิกอัพมารอรับ บ่พอค่ะตำรวจมา เห็นสองคนแล่นมานี่บ่ โอ้ย เขาไปฮอดไสแล้วสนอก
เออ
สิทันการหยัง
เออ เอานี่ผักห้วย
บ่แม่น กินบ่คำกัน
เอาแม่
อร่อยจังเลยว่ะ
สามแม่บอกอร่อยจังเลย
รสชาติที่แม่ต้องการ
เออ
อะไรให้มันฉ่ำ
เพราะว่ามันส้มโพด
บ่ล้างกันในลูกพี่ ฝาก FC เด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนครับ ร้านอ้ายชายเพิ่นเป็นลุงกับป้าแท้ๆ ของเสี่ยบี้นี่แหละ ต้มใส่ขอด ใส่
บ่ได้เกิดดอกเจ้า
โอ้ย
ไม่ใช่โฟมเรา
พี่น้อง
ใส่ไผนี่ น้ำมัน
โฟมละ 5 บาท
ดู โอ้ย เสียดายไหม <laughs> ตาเบาหวานขึ้นครับ ต้องให้กินข้าวก่อนจั่งค่อยเฮ็ดกับข้าว
บ่บี้มันนำ
ดีมีอยู่เลยล่ะ เอาบ่
บ่ มันขมบ่ได้ แซ่บอยู่
เอาใส่ถุงให้เราคือกันนะ
เดี๋ยวเด้อ
เจ้าก็เอานี่ นี่ตัวนั้น
โอ้ย ผักก็ลวก
มันลวกน้ำต้มนี่แล้ว เอา บัดนี้ก็สิเอาไปให้พ่อยุทธ มีหยังก็แบ่งกันกินตัวพี่น้อง ครอบครัวเดียวกัน สิเป็นห่วงได้จั่งใด
ติดกับพระธาตุใหญ่ๆ น่ะ
ที่คุ้มของคนที่เขาไปนั่น
เต็มตัว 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 อยู่ตรงนั้น
ต้มปลา ปลาช่อน
สวัสดีครับ
แม่งสวัสดีครับ
เอาปลามาให้ครับ เอาปลามาให้
บ่
เอาไอ้มัด
โอ้ย มันก็แนวแซ่บเลยเว้ย
ปลาช่อนครับ
FC เอามาฝากอีกแล้ว
ไอ้พ่อยุทธครับ
มารับแม่ มาลงมารับแม่ ลงมารับเลย นี่ครับ FC น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ เอามาฝากอ้ายคำมอด
โอ้ย ปลาคอ
ไม่ไป เดี๋ยวถ่ายปกไง เออ
เอามันบ่แม่นปลาคอตัวนี้แม่
เอามา หนึ่ง สอง สาม
โอ้ ปลาช่อน
แนมหน้าได้ไหมล่ะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เอา โอเค
อ้ายบ่มีหยังให้หรอกครับ ผมก็สิแม่แตงโมให้ครับ
ครับ
เอาฝากแชร์เลยนะครับ มัน เอาฝากแซ่มันยังเย็น
แซ่บเนาะ ปาดกินน้ำแรง
เอา
เอาคือออกยากแท้
ดึงออกมา ดึงออกมา
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ